อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมเรามาดูทางด้านของเอ่อผลงานของเด็กไทยกันบ้างนะคะ เรามีการหยิบยกผลงานของเด็กไทยมาถึง สอง ผลงานค่ะที่มีการประกวดนะคะในโครงการที่เขาเรียกได้ว่ามีการให้ JAXA นะคะหรือว่าทางกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะของบ้านเราเนี่ยมีการร่วมมือกับทาง องค์การนะคะสำรวจอวกาศญี่ปุ่นหรือว่า JAXA ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการประกวดกันว่าให้นักเรียนนักศึกษาในไทยเนี่ยนะคะลองส่งผลงานเกี่ยวกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยนะคะเข้ามาร่วมประกวดกันหนึ่งในผลงานที่วันนี้เราหยิบยกมาเนี่ยน่าสนใจมากค่ะคุณผู้ชมคือผลงานแรกนะคะเป็นของนักเรียนชั้นม หกเองอะค่ะอาจารย์เป็นของน้องพรีมนะคะจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์เขามีการพูดถึงการศึกษาพฤติกรรมของก้อนน้ำทรงกลมค่ะอาจารย์ว่าเมื่อถูกแรงกระแทกในสภาวะแรงโน้มถ่วงที่ต่ำเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะปรากฏว่าการ ศึกษาในครั้งนี้เนี่ยนะคะส่วนแรกเขาบอกว่าเป็นการศึกษาของน้ำเมื่อได้รับแรงจากการชนของลูกบอลที่มีมวลต่างกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบอลไม้หรือบอลเหล็กเนี่ยการออกแบบในส่วนของการผลักลูกบอลก็จะไม่เคลื่อนที่ต่างกันรวมไปถึงในส่วนที่สองก็คือการศึกษาการหมุนของลูกข่างที่มีการกระดกบนผิวน้ำนะคะซึ่งเมื่อลูกข่างมีการกระดกแบบที่ออกแบบไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตามจุดทางศูนย์กลางของเลขาคณิตหรือว่าอยู่ในแต่ละจุดต่างกันเนี่ยก็จะมีการหมุนไปในทิศทางที่ต่างกันนะคะก็จะมีการสำรวจว่าตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงรวมถึงอีกหนึ่งผลงานค่ะมาจากทางด้านของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะก็คือน้องปายนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นบัณฑิตจากคณะเภสัชศาสตร์ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์แบบว่าโดยตรงเภสัชศาสตร์เองก็แน่นอนว่ามีการคิดค้นเรื่องของยาอะไรต่างๆใช่ไหมคะแต่สิ่งที่น้องมีการศึกษาค่ะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาน้ำที่สูงขึ้นจากแรงดึงของผิวภาชนะในสภาวะแรงโน้มถ่วงที่ต่ำค่ะซึ่งเขาบอกว่าการทดลองนี้นะคะเกิดจากความสนใจเกี่ยวกับการขนส่งของเหลวค่ะอาจารย์การขนส่งของเหลวผ่านทางท่อปัสสาวะในการไร้แรงโน้มถ่วงเนี่ยก็มีการตั้งสมมติฐานขึ้นนะคะว่าเมื่ออยู่ในสภาวะที่มีแรงโน้มถ่วงต่ำเนี่ยมันจะมีความแตกต่างอย่างไรโดยเฉพาะมีการพูดถึงระดับความสูงของสถานีอวกาศนานาชาติอาจจะคล้ายๆข่าวของจีนที่เราพูดถึงกันไปเพราะการทดลองทางการแพทย์ในไทยในในในโลกเนี่ยเป็นแบบนึงนะคะส่วนเป็นของอวกาศเนี่ยเป็นอีกแบบนึงน้องคนนี้เองก็เช่นกันค่ะมีการคาดคะเนถึง หากมีการนำของเหลวนะคะที่อยู่ในท่อเนี่ยสามารถที่จะมีความแตกต่างจากบนโลกของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้ ซึ่งทั้งสองผลงานเนี่ยค่ะอาจารย์อาจารย์คิดว่าเป็นนวัตกรรมที่น้องๆเนี่ยคิดค้นการทดลองเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มา มันจะสามารถ support อุตสาหกรรมอวกาศในอนาคตได้ยังไงบ้างคะ
จริงๆ อุตสาหกรรมอวกาศเนี่ยครับ ถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยมันน่าจะตรงนิยามคำหนึ่งของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติก็คือคำว่า technological innovation
อ่า
คือนวัตกรรมที่มันอยู่บนพื้นฐานของการที่ต้องไปวิจัย
อืม
แล้วก็เอางานวิจัยเนี่ยออกมาเป็น solution
ค่ะ
ซึ่งมันก็คือเทคโนโลยีใหม่
อืม
แล้วพอมันได้เทคโนโลยีใหม่ มันก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ เริ่มง่ายๆเลยตั้งแต่เราคุยกันว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงถึงจะทำให้ สามารถที่จะปล่อยจรวดได้เร็วขึ้นใช้พลังงานน้อยนะครับ
อืม
เริ่มไปตั้งยาวไปจนกระทั่งถึงการที่บอกว่าคนจะไปอยู่ในอวกาศจะใช้ยังไง
ค่ะ
แต่ภาพเมื่อกี้ที่บอกครับจะสังเกตว่ามันเป็นในเรื่องของการที่บอกว่าถ้ามันมีของหรือมันมี object อยู่แล้วมันลอยไปลอยมา
อืม
แล้ว object ตรงนี้มันมีอิสระในการลอยนะมองภาพง่ายๆเหมือนที่เราดูในหนังเนาะการที่เราเข้าใจว่ามันจะไปในทิศทางไหนเนี่ยหนึ่งละมันก็ช่วยในเรื่องของการที่จะต้องออกแบบได้แล้ว
ค่ะ
ว่ากระบวนการในการที่จะต้องหาวัสดุให้ยึดเหนี่ยว หรือพื้นที่ที่ควรวาง object ใด object หนึ่งเวลาที่เราไปอยู่ในยานอวกาศ เราไปอยู่ในเรื่องของสถานีอวกาศ หรือวิธีการในการที่จะทำให้สิ่งนี้มันถูกหมุนอยู่ในพื้นที่พื้นที่หนึ่งในพื้นที่ที่จำกัด ในพื้นที่ที่มันเป็นสิ่งที่เราบอกว่ามันไม่มีแรงดึงดูดเนาะเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะหมุนไปทางไหนลอยไปทางไหนเนี่ยก็ได้
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่างานวิจัยตรงนี้ออกมาแล้วเห็นภาพแล้วว่าอ๋อถ้าอยู่ในสภาวะไร้แรงดึงดูด object มันหมุนได้แบบนี้เนาะการจะดูแลให้ object นี้อยู่กับที่ควรเป็นแบบนี้
อืม
หรือการจะใช้ประโยชน์ object ที่ไร้แรงดึงดูด สามารถที่จะทำได้โดยวิธีการ เช่น อาจจะเป็นท่อ อาจจะเป็นกล่อง พอมันย้อนกลับมาบนโลกเนี่ยครับเราก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อในขณะที่มันสามารถที่จะเลื่อนไปไหนก็ได้ วิธีการควบคุมก็ยากอยู่แล้ว แต่พอมาอยู่บนโลกไอ้
อืม
object ที่มันเคลื่อนจากการที่มันถูกแรงดึงดูด หรือเคลื่อนที่จากที่สูงลงที่ต่ำเราก็จะทำความเข้าใจได้มากขึ้นแล้วว่าเอ้ยทำยังไงให้มันเคลื่อนที่เร็วขึ้นทำยังไงให้มันหาวิธีการที่ได้วัสดุที่มันไม่ยึดเหนี่ยวหรือติดกับของเหลว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะต่อยอดทั้งในการที่เขาจะเอาไปประยุกต์ใช้กับการที่จะต้องไปใช้ของในยานอวกาศ ในสถานีอวกาศ กับการที่จะเอาแนวคิดตรงนั้นประยุกต์ใช้กับบนโลกเนี่ยมันก็จะมีการต่อยอดค่อนข้างที่จะเยอะครับ
อืม อืมก็เหมือนทำให้เห็นตัวอย่างที่ชัดเจนขึ้นพอมีการนำมาทดลองในประเทศไทยเออในในโลกเราอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่าอวกาศเองก็เหมือนเป็นเออเขาเรียกว่าสภาวะที่แน่นอนว่าไร้แรงโน้มถ่วงใดๆต่าง
ก็ ถ้าพูดให้ไม่รู้ง่ายขึ้นหรือเปล่าก็คือสถานการณ์มันเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยน
ๆอืม
และสิ่งแวดล้อมนั้นมันจัดการยาก
อ่า
พอมันอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันคุ้นน่ะ
ค่ะ ที่มันง่ายกว่า
มันก็มันก็มีโอกาสในการที่จะมองแล้วก็ต่อยอดได้ง่ายกว่า
อืม ค่ะก็เนาะเหมือนไม่แน่อนาคตหลายๆอย่างอาจจะมีการนำไปทดลองที่อวกาศมากกว่าที่จะทดลองในประเทศก่อนอย่างนี้ไหมคะ
ก็หลายอย่างก็น่าจะก็น่าจะเป็นไปได้เนาะ
แต่จริงๆเรื่องของต้นทุนเนี้ยมันก็จะสูงกว่าถูกไหมคะอาจารย์ในการทดลอง
ก็อย่างที่ตอนแรกคุยกันนะครับว่าถ้าถ้าความตั้งใจ ของนโยบายระดับชาติของทั่วโลกนะครับ ก็คือนี่แหละยังไงยังไงอวกาศก็เป็นทางออก
อืม
มันก็จะมีหลายแนวคิดตั้งแต่แบบโลกร้อนขึ้น
อ่า
หรือมีนักฟิสิกส์บอกว่าสุดท้ายเอาเหอะยังไงยังไงนะ เดี๋ยวเราก็โดนอุกกาบาตถล่มอีก <laughs> ขนาดไดโนเสาร์ยังตายเลย
อ่า
เฮ้ยโห อีกประมาณไม่กี่หมื่นปี ดวงอาทิตย์ก็จะระเบิดอยู่แล้ว เราก็คงอยู่กันไม่ทันหรอกนะ
อืม
แต่ว่ามันก็จะเป็นมุมมองว่าคงคงจะเป็นทางออกที่ที่น่าสนใจ
ค่ะ
เท่านี้เราจะเริ่มต้นในการที่จะศึกษาว่าเราจะอยู่รอดในอวกาศได้ยังไง
ค่ะ
คือถ้าแนวคิดมันเป็นแบบอย่างนั้นนะครับ
อืม
ไอ้งานวิจัยที่เมื่อกี้เขากำลังทำอยู่ มันก็คือการหาทางออกให้กับมนุษยชาติในอนาคต
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าทิศทางมันเป็นแบบนี้บวกไปกับตอนแรกที่เราคุยกันว่า โอกาสในการทำธุรกิจอวกาศก็มีอีกเพราะฉะนั้นเงินของเอกชนก็มา
อืม อืม
การช่วยคนบนโลกซึ่งอีกไม่รู้กี่หมื่นปีมันจะรอดตาย ถ้าทิศเป็นแบบนี้ไอ้งานวิจัยตรงนี้ก็ไม่น่าจะหยุดก็น่าจะมีการทำอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อืม ก็น่าจะมีการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ